สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 2 พฤศจิกายน 2565 นะครับ วันนี้เราก็มากับสภาพตลาดสีเขียวนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นเขียวทั้งนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
มาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ 3 จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือก 100 720p นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วยนะ
SET แล้วก็ทองคำแล้วก็น้ำมันนะครับ รวมถึง เขียวของค่าเงินบาทไทยนะครับแข็งค่าขึ้นมานะครับ ก็เป็น 37.65 ต่อดอลลาร์นะครับค่าน้ำมันก็เขียวนะครับ เขียวแบบนี้ก็คือว่าราคาก็ยังคงต่ำกว่า 100 ดอลลาร์นะครับต่อบาร์เรลนะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูการสแกนหุ้นของเรา เข้าไปในเมนูสแกนหุ้นนะครับ แล้วก็ไปที่เราตั้งชื่อเอาไว้แต่เดิมว่า Stock Bangkok นะครับ แล้วก็สแกนออกมานะครับ ก็จะเห็น 2 ตัวนะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้ก็จะเป็นแนวโน้มที่เป็นจังหวะขาขึ้นดูดีนะครับเราจะจัดการเกี่ยวกับ indicator นะครับ ใส่ตัวแรกเข้ามาเลยนะครับ การเกี่ยวกับ indicator นะครับ ก็ใส่ Bollinger Band นะครับ แล้วก็ใส่ Linear Regression นะครับ Regression นะครับ ก็จะเห็นจังหวะของการที่จะทำกำไร แล้วก็ถ้าดูแนวโน้มทั่วไปจากตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะของแท่งเทียนนั้นบ่งบอกว่าในวันถัดไปจะมีโอกาสขึ้นนะครับ จะมีโอกาส เปิดตัวในราคาขาขึ้นนะครับ ก็คือมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นในวันถัดไปก็มีโอกาสที่จะ เป็นแท่งสีเขียวแล้วก็ราคามากขึ้นกว่าเดิม หรือราคา sideway ด้านข้างนะครับ ก็หมายความว่าถ้าเกิดวันนี้เข้าที่ราคา 2.80 บาทนี้นะครับ ราคาในวันถัดไปก็อาจจะมีแรงต้านที่ จุดสูงสุดของ Linear Regression ก็คือราคา 2.88 นะครับ ก็อาจจะได้ทำกำไรขึ้นไปอีกนิดหน่อยนะครับสำหรับตัวมอนะครับ เราจะดูรายละเอียดของตัวมอกันนะครับ ดูให้ละเอียดกันไปเลยนะครับว่า จังหวะของการ ที่จะทำกำไรในจังหวะถัดไป เพื่อยืนยันความถูกต้องในจังหวะนี้เราก็ต้องดูที่ time frame week นะครับว่ามีโอกาสนะครับที่จะส่งขึ้นต่อหรือเปล่านะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันเป็นจังหวะสูงสุดของ linear regression แล้วนะครับ ซึ่งนะครับถ้าเกิดเราอ้างอิงนะครับถึงนะครับ pattern ของราคานะครับ ก็ขออนุญาตอ้างอิงเขียนแบบนี้นะครับ ตาม step ตามสไตล์นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ ขอให้ลืมเรื่องการนับต่างๆไปที่มันเป็นทางวิชาการเดิมๆของเขามานะครับ แต่ว่าเราจะมา ตีความในแบบที่ถ้าเกิดราคาต่ำสุดมันจะขึ้นไปสูงสุด แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่มันขึ้นไปสูงสุด มันก็จะลงมาต่ำสุด แล้วมันก็จะขึ้นไปสูงสุดสลับกันไป เช่นนี้เป็นแบบ Infinity ไปทางขวามือนะครับนั้นจากจุดนี้นะครับเมื่อกราฟราคาอยู่สูงสุด มันก็จะลงมาต่ำสุด เมื่อราคาต่ำสุดมันก็จะขึ้นไปสูงสุด เมื่อสูงสุดเสร็จมันราคาก็จะลง down ต่ำมา แต่ว่าลักษณะของตัว MORE นี้นะครับ เป็นลักษณะ sideway up ขึ้นไปนะครับ sideway up ขึ้นไป เนื่องจากว่าตัว linear regression นั้นเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาขึ้นไปถึงจุดสูงสุด เขาก็จะลงมาจุดต่ำสุดกว่าเดิม แต่ก็ยก low ยก high ขึ้นนะครับ ก็จะมี new low ที่ไม่ต่ำเท่าเดิม แล้วก็มี new high ที่มีราคาสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เนื่องจากว่าจังหวะนี้ของ MORE ก็เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปนะครับถ้าแบบนี้เราจะยืนยันด้วย time frame 1 เดือนด้วยดีหรือเปล่านะครับ ก็ลองเข้าไปดู ก็จะเห็นว่าจังหวะของ time frame 1 เดือนนั้นยังคง sideway down นะครับ แต่ว่าเขาก็ยังคงมีโอกาสให้สามารถที่จะกระทุ้งเส้น linear regression ให้กลับเป็น sideway up ขึ้นไปนะครับ ดูจากอะไรครับ ดูจากลงต่ำสุดนะครับ การลงของราคาต่ำสุด แล้วก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ค่อยๆชนนะครับ ชนแล้วก็ค่อยๆ สร้างแนวต้านใหม่นะครับ ก็ sideway ด้านข้างไปนะครับ เข้าใจว่าอีกประมาณสักปีหน้านะครับ ราคาก็จะค่อยๆสวิงกลับขึ้นมานะครับสำหรับตัว MORE นะครับ ฉะนั้นก็เรียนให้ท่านทราบเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเล่น time frame นะครับ เราก็จะเห็นจังหวะของการขึ้นการลงของราคานั้น ก็ค่อยๆเป็นไปตามนั้นนะครับ และสำคัญก็คือว่าถ้าเราจะดูอีกดูเครื่องมืออีกเครื่องมือเพื่อยืนยันนะครับ ก็คือใส่ตัวที่เรียกว่า moving average เข้าไปนะครับ ก็คือใส่เช็คที่จุด 3 จุด แล้วก็ใส่เส้น 200 วันเข้าไป ใส่เปลี่ยนจาก 5 วันเป็น 200 วันนะครับ เพื่อเห็นความเด่นชัดของราคาก็ใส่สีขาวเข้าไปนะครับ แล้วกดอัปเดตนะครับ เราก็จะเห็นว่านะครับจากจังหวะนี้นะครับก็จะเห็นราคาเส้น 200 วันนั้นอยู่ต่ำกว่าราคา เพราะฉะนั้นราคาก็ยังคงเป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นในจังหวะของ time frame day นี่เขาก็จะขึ้นไปชนด้านบนสุดก่อนที่เขาจะ sideway ลงมามีราคาต่ำสุดอยู่ที่ linear regression ด้านล่าง แล้วก็จะ sideway กลับขึ้นไปเพื่อทำ new high นะครับสำหรับตัว MORE จะเป็นเช่นนี้นะครับ ราคาก็จะทำ new high ก่อนนะครับ แล้วก็ยกก้น low ขึ้นนะครับ ก็คือ low เดิมก็อยู่ต่ำนะครับ low เดิมก็อยู่ต่ำนะครับ คือประเด็นก็คือว่าเขาจะยก low ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำ new low new ทำ new high ขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัว MORE นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดท่านนักลงทุนจะตีความหรือจะกะเก็งกำไร ท่านก็สามารถที่จะตีความแล้วก็ทำกำไรได้นะครับ ก็ขอให้ท่านนักลงทุนใช้สติเยอะๆนะครับ เพราะว่า อย่างที่เรียนให้ทราบคือเราไม่ได้มาแนะนำว่าจะต้องเล่นพวกนี้พวกนี้โปรแกรมของเขาคือ Aspenmobile เขาสแกนออกมาได้จากตรงนี้นะครับ จากที่เข้าไปดูนะครับว่าเราตั้ง condition ว่าต้องใช้ ตลาด SET กับตลาดใหม่เท่านั้น แล้วก็มี ราคาตั้งแต่ 3 บาทลงมานะครับ แล้วก็มี volume ตั้งแต่ 600,000 ถึง 1 ล้าน billion นะครับ แล้วก็มี PE ก็ไม่เกิน 50 นะครับ จาก 1 ถึง 50 ปีนะครับ 50 เท่านะครับ แล้วก็กด run screen ขึ้นมา มันก็จะเป็น 2 ตัวนี้เท่านั้นนะครับที่เกิดทั้งที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ทีนี้ตัวถัดไปที่เราจะอธิบายให้ท่านเข้าใจนะครับ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างหุ้นนะครับที่สแกนมาจากโปรแกรม Aspenmobile นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเห็นว่าจังหวะ Sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใส่ Bollinger Band เข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ราคานั้นอยู่เหนือด้านบนของ Bollinger Band บอกก่อนเลยนะครับว่าเส้น Bollinger Band นะให้ความสำคัญยังไงก็คือว่า ถ้าเขายืนเหนือกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band คือเหนือกว่าเส้นกึ่งกลาง ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เขาอยู่ด้านล่างเขาก็จะ sideway down ลงมานะครับ ฉะนั้นก็จากตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามันเป็นขาขึ้นใช่ไหมครับ ดูง่ายๆนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ใส่ Bollinger Band ใส่ Linear Regression เข้าไป ก็จะเห็นจังหวะของเขาว่า จังหวะที่ราคาอยู่เหนือกรอบ Linear Regression นะครับ ก็จะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ ก็จะ sideway down ลงมา แล้วก็จะค่อยๆ sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเกิดเราไม่เห็นเส้น200วันนะครับ มันจะลงมาตรงต่ำสุดที่ linear regression เลยก็จะ sideway ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น ทำไมถึงเราต้องใช้ตัวเส้น200วันเข้ามานะครับ ก็ลองใส่เข้าดูนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับทำไมที่เส้น200วันถึงมีความสำคัญ ในขณะที่เราต้องดูให้เห็นนะครับว่าจังหวะของเส้น200วันนั้นอยู่ตรงไหนนะครับ ใส่เส้น200วันเข้ามา ก็จะเห็นจังหวะเส้น200วันนั้นทีนี้เขาก็จะอยู่ข้างล่างราคานะครับเขาก็จะอยู่ราคาประมาณนี้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาเส้น200วัน คือเขาจะเป็นตัวต้านนะครับ เมื่อเขาอยู่ต้านต่ำกว่าราคาเขาจะเป็นตัวต้านให้จังหวะ sideway ขึ้นไป เพราะนั้นจากจังหวะนี้นะครับก็จะเห็นว่านะครับ ราคานะครับราคา ก็จะมีตัวเส้นต้านตรงนี้คือเส้น200วัน และราคามันก็จะค่อยๆ sideway นะครับ sideway ลงมาชนเส้น200วัน แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปดังนั้นก็จะเป็นจังหวะให้ท่านทำกำไรได้อีกรอบนะครับสำหรับตัว TTB นี้นะครับ จังหวะของเขาก็คือตอนนี้เขาอยู่ด้านนอกกรอบของ linear regression เขาก็จะค่อยๆ เบาเบาตัวเองลงมา แล้วก็ค่อยลดระดับราคาลงมา จนมาชนเส้น200วันและดีดกลับขึ้นไป เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ท่านจะทำยังไงครับ ท่านก็ต้องรอ เข้าอีกทีหนึ่งนะครับที่เส้น200วัน ราคาจะอยู่ที่ 1.28 นะครับ ก็รอเข้าที่ 1.28 นะครับ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1.37 นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ราคาเขาก็จะสวิงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ดูจากเส้น time frame week ก็ได้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาเขาลงมาทดสอบเส้น200วันใช่ไหมครับ แล้วเขาก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับเส้น200วันนี้นะเขาก็จะมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ค่อยๆ sideway ขึ้นไปชน ด้านสูงสุดของเส้น linear regression ด้านบนสุดก็คือ 1.55 นะครับสำหรับ time frame week นะครับ ราคามันก็จะค่อยๆ up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นจาก TTB ถ้าเกิดว่าท่านซื้อตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ราคาต่ำๆก็คือ 1.11 หรือ 1.10 แถวบริเวณนี้นะครับ ก็ให้สบายใจท่านก็สามารถที่จะกัดฟันทนถือต่อไปได้อีกนะครับ ราคามันก็จะ sideway ขึ้นมาที่ 1.55 นะครับสำหรับในการทำกำไรในจังหวะแบบนี้นะครับถ้าดู time frame week เสร็จแล้วเราก็ต้องดูเพื่อความมั่นใจอีกครั้งดู time frame month นะครับ ว่าเขาเป็นจังหวะเช่นนั้นได้หรือเปล่านะครับ time frame month ก็บอกว่าอุ้ยเป็นจังหวะ sideway down ลงมานะ แต่ว่าเขายังคงมีโอกาสที่จะขึ้นไปได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นจากจังหวะนี้เราก็จะเห็นว่า ราคาของเขาก็ยังเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แล้วก็ตัวสำคัญก็คือตัว Bollinger Band นี้บีบเข้ามาหากันนะครับ เพราะฉะนั้นราคาก็จะดีดพุ่งขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ ขึ้นไปชนเส้น200วัน แล้วก็swing down ลงมา แล้วก็จะชนขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเพื่อพุ่งพ้นเส้น200วันนะครับ อันนี้ก็คือ time frame month นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ในปีหน้าก็หมายความว่าตัว TTB ในปีหน้านั้นก็จะมีโอกาสที่ราคาจะพุ่งเกิน 1.89 นะครับ หรือขึ้นไปที่ 2 บาทในปีหน้านะครับ ก็อาศัยอีกหลายเดือนนะครับ เพราะว่า1แท่งเทียนนั่นคือ 1 เดือนนะครับ ถ้าเราจะนับแท่งเทียนก็น่าจะประมาณสัก 13 14 15 แท่งเทียน ก็อาจจะเป็นปีกว่าๆนะครับ ถึงปลายปีหน้านะครับ ราคาถึงจะดีดกลับขึ้นไปถึง 1.89 หรือ 2 2.00 ก็ได้นะครับสำหรับตัว TTB นะครับเราก็เรียนให้ทราบแบบนี้ตามตรงนะครับ ตามจังหวะของการขึ้นของราคานะครับ ที่ เราก็มีประสบการณ์นะครับในการ ที่ดูราคานะครับ ราคาโดยส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคือเขาก็จะอยู่กับเส้น200วันนะครับ ก็คือยังไงซะราคาก็จะลงมาต่ำที่เส้น200วัน แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านถ้าเกิดท่านจะทำกำไรอีกรอบหนึ่งก็คือ สมมติว่าขายตรงนี้นะครับ ท่านขายตรงที่ 1.37 เนี่ย แล้วพอขายเสร็จปุ๊บท่านก็มารอซื้ออีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงที่มันจะเด้งชนเส้น200วัน ซื้อในขณะราคาที่ต่ำๆแบบนี้ แล้วท่านก็ กัดฟันทนถือให้ราคาดีดกลับขึ้นไปที่ 1.4 1.42 หรือ 1.41 นะครับราคาก็จะกลับขึ้นไปนะครับอันนี้ก็คือจังหวะของตัว TTB นะครับว่า แนวโน้มของราคาเขาจะเป็นเช่นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านจะเข้าตอนนี้ถ้าเกิดเข้าตอนนี้ก็คือเข้าไปเป็นชาวดอยนะครับ แต่เป็นชาวดอยได้ไม่นานนะครับ เนื่องจากว่าเขาก็จะลงมานี่ประมาณสัก 15 วันหรือ 30 วันนะครับ ก็จะลงมาที่เส้น 200 วัน แล้วก็จะดีดกลับขึ้นไปอีก 15 วันนะครับ ก็อันนี้แท่งเทียน 1 แท่งเทียนเป็น 1 วัน เพราะฉะนั้นก็กะภาพคร่าวๆที่เรากะเกณฑ์ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัว TTB นี่ก็ถือว่ายังคงมีโอกาสที่ sideway up ขึ้นไป ก็เหมาะสมที่จะเก็บไว้ในพอร์ตนะครับ เนื่องจากว่าราคาของ linear regression นั้น sideway up ขึ้นไป ก็คือจะยก low ยก high ทำ new high ไปเรื่อยๆนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ เราก็จะเรียนให้ท่านตามตรงแบบนี้นะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าทุกการลงทุนนะครับมันมีความเสี่ยงแล้ว ถ้าเกิดเราอ่านผิดอ่านไม่ตรงล็อกหรือว่าคาดเคลื่อนไปอย่างเล็กน้อย ท่านต้องมีจิตใจที่มี mindset ที่ต้องเผื่อไว้ด้วยนะครับว่าจังหวะของการขึ้นการลงนั้น มันเป็นไปตามของ ค่าของเซตด้วยนะครับ อย่างเช่นวันนี้เซตยังบวกนะครับเซตบวกก็คือราคาหุ้นก็บวกขึ้นไปได้นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเซตลงมานะครับ เราพูดถึงเซตกันหน่อยนะครับ เซตนะครับถ้าเราดูตามเซตดูจากเซตดูจาก มูลค่าของเซตนะครับ ถ้าเราดู ภายในหนึ่งวันนี่เซตก็บวกไป 3 จุดใช่ไหมครับ ถ้าดูเป็น time frame week ล่ะ เซตก็บวกอยู่ 32 จุดนะครับ หมายความว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยมันก็บวกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าดูรายเดือนล่ะครับเซตก็บวกไป 40 กว่าจุดนะครับ ถ้า 3 เดือนล่ะ 3 เดือนดูครั้งหนึ่งก็เซตก็บวกไป 30 กว่าจุดเช่นกัน แต่ว่า 6 เดือนที่ผ่านมานะครับ ดูในระยะ 6 เดือนนั้นเซ็ตก็ลงไปต่ำนะครับ ลบไป 13 จุด แต่ว่าถ้าดูในระยะเวลาที่นานขึ้น 1 ปีนะครับ เซ็ตก็ยังคงบวกอยู่นะครับ หมายความว่าใน 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเซ็ตยังบวกอยู่ 17 จุดนะครับ อยู่ที่ 1,629 จุด หมายความว่า เซ็ตยังคงเป็นจังหวะที่ยังคงค่อยๆ กระเถิบขึ้นหรือ sideway ขึ้นไป เพราะฉะนั้น จากจังหวะที่เศรษฐกิจของเราย่ำแย่ได้หลายสิ่งหลายอย่างบอกว่าไม่ดีอย่างงู้นไม่ดีอย่างนี้หาเงินลำบากขึ้นอย่างงู้นอย่างนี้ แต่เซ็ตยังคง sideway ขึ้นแล้วก็บวกนะครับ ยกเว้นถ้า 6 เดือนที่ผ่านมาก็ลบนะครับ แต่ 3 เดือนที่ผ่านมาเซ็ตก็ยังคงบวกขึ้นไป บวกยิ่งขึ้นไปตั้ง 29 จุดนะครับ ก็ถือว่าถ้าเราดูภาพใหญ่โดยรวมนี่ก็เห็นว่าราคาเซ็ตนั้นยังคงเป็นแนวโน้ม sideway up นะครับ แล้วถ้าเกิดเราเข้าไปดูในเซ็ตที่ในจังหวะตอนนี้นะครับ เข้าไปดูในกราฟของเซตจะเป็นอย่างไรนะครับเซตอย่าลืมนะครับว่าเรากะเก็งการขึ้นการลงของราคานั้น นะครับตามจังหวะของ linear regression นะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression นะครับ กรอบ 2 กรอบนี้ก็คือตัวนี้นะครับ กรอบตัวนี้สีเขียวกับสีแดงนี่นะครับ จะเห็นว่าจังหวะของเซตนะครับเมื่ออยู่สูงเขาก็ต้องลงต่ำเมื่อลงต่ำเขาก็ต้องค่อยๆ จังหวะขึ้นไปที่สูงสุด เพราะนั้นจากตรงนี้นะครับถึงตรงนี้นะครับคือจุดที่จะทำกำไรต่อไป จุดที่จะทำกำไรหรือจุดที่จะขึ้นต่อไปของเซตยังมีโอกาสที่จะขึ้นต่อไป แล้วก็ยืนเหนือเส้น200วันนะครับเซตสำคัญคือเซตยังคงค่อยๆ ตอนนี้ก็คือกำลังจะยืนเหนือเส้น200วันนะครับถ้าเกิดสามารถยืนเหนือเส้น200วันได้นะครับ ถ้าสามารถนะครับถ้าสามารถขึ้นเหนือเส้น200วันได้ราคาเซ็ตก็จะดีดกลับขึ้นไป อาจจะรุนแรงกว่าเดิมนะครับเห็นไหมครับจังหวะของเซตนั้นกำลังชนเส้น200วันนะครับตัวเส้น200วันจะเป็นตัวแปลกตัวหนึ่งนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ราคามันอยู่ต่ำกว่าเส้น200วันเขาก็จะมีแรงต้านนะครับก็จะมีแรงต้านให้ ย่อตัวลงมาก่อนนะครับอาจจะชนครั้งแรกแล้วก็ย่อตัวนะครับแล้วก็ sideway อีก 2-3 วันข้างหน้าราคาเซ็ตก็จะร่วงลงมา อันนี้เราก็จะทำนายล่วงหน้าไปได้เลยนะครับว่าจังหวะอีก 2-3 วันข้างหน้า ราคาก็จะปิดลบจะอาจจะติดลบลงมานะครับถ้าไม่มี power หรือไม่มีแรงพอที่จะผลักดันราคาให้เลยเส้น200วันนะครับอันนี้เราก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้ เพราะว่าจังหวะของการขึ้นลงราคามันย่อมเป็นไป มันเคยขึ้นมาแล้วนะครับ อย่างเดิมจากเดิมๆที่เขาเคยขึ้นมา ดูตัวอย่างก็ได้นะครับ จากจังหวะเดิมของราคานะครับ คือถ้าเกิดราคานั้นสามารถแข็งและสามารถทะลุขึ้นไปได้นะครับ เขาก็มีราคา sideway ขึ้นไป เมื่อไปชนตรงด้านบนlinear regression ด้านบนเขาก็จะ sideway down ลงมานะครับ ถ้าไม่สามารถ เด้งกลับได้นะครับ เส้น200วันเอาไม่อยู่เขาก็จะ sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะ sideway ขึ้นไป ถ้าชนเส้น คือจะไปชนเส้น200วัน แล้วก็ถ้าสามารถทะลุได้ก็จะทะลุทันที แต่ถ้าไม่ทะลุได้เขาจะย่อตัวลงมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นในจังหวะอีก 2 2 3 วันข้างหน้านี่คือราคาจะต้องย่อตัวลงมานะครับ เราก็ทำนาย การเดินทางของเซตได้นะครับ ถ้าเกิดยังไงท่านต้องรอดูนะครับว่าอีก2-3วันนั้นราคาจะย่อตัวหรือเปล่า เราก็ บอกกล่าวให้กระจ่างชัดในคลิปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลก็คือเรารู้ล่วงหน้าแล้วนะครับว่าเซตอาจจะย่อตัว เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าราคาของตัว ราคาที่2ตัวที่บอกไปนะครับว่าจะมีโอกาสขึ้นหรือลงเนี่ยมันก็ต้องดูที่จังหวะของเซตด้วยนะครับ ก็ต้องดูที่จังหวะของเซตนะครับ เพราะฉะนั้น จากจังหวะที่เขาบอกว่าจะขึ้นที่เราเก็งว่าเขาจะขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะต้องรอดูว่าเซตมีโอกาสที่จะให้ขึ้นหรือเปล่านะครับ เราก็เรียนให้ท่านทราบตามตรงแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าดูตัวอื่นที่สแกนเข้ามาอยู่ในจังหวะของจังหวะพอดีก่อนปิดท้ายนะครับ เราก็จะดูให้นะครับว่า ถ้ามีตัวนี้นะครับ มีตัว EFORL นี่จะเป็นจังหวะอะไรนะครับ EFORL เมื่อเขาบีบตัวเข้ามาหากันแบบนี้นะครับอีกจุดสังเกตหนึ่งนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาบีบตัวเข้ามาหากันนะครับเขาจะดีเหวี่ยงตัวขึ้นไป ถ้าเกิดว่าเขายืนอยู่เหนือกึ่งกลาง Bollinger Band ด้านบน จังหวะถัดไปของตัวนี้ก็จะทำกำไรต่อนะครับเขาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้ก็คือ EFORL เราก็ต้องเข้าตอนนี้นะครับ เข้าที่ 0.47 นะครับ แล้วราคามันก็จะค่อยๆสวิงกลับขึ้นไปนะครับ อาจจะสวิงขึ้นไปยกเว้นว่าวันพรุ่งนี้นะครับเซ็ตย่อตัวราคาก็อาจจะหมดตัวลุ่มนะครับ หมดโปรโมชั่นก็จะย่อตัวลงมานะครับ ก็อาจจะมองแบบนี้ก็ได้นะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือตัว SIRI นะครับ SIRI นะครับ ราคาก็เหมือนกับว่าเขาอยู่สูงสุดของจุดขึ้นไปบนสุดของ linear regression เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ตัวนี้ก็แค่รอจังหวะนะครับ ซึ่งตัวนี้เราต้องดูเส้น200วันของเขาด้วยนะครับ ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับสำหรับเส้น200วันนะครับ เส้น200วันสำคัญตรงที่มันจะเป็นตัวต้านนะครับ มันจะเป็นตัวต้านให้เราเข้าใจว่าจังหวะของมันจะขึ้นจะลงยังไง มันต้องดูเส้น200วันอ๋อถ้าเป็นแบบนี้นะครับ มันก็อาจจะมีโอกาสที่จะ swing down ลงมาที่ราคาต่ำสุดตรงนี้ แล้วก็เส้น200วันก็จะอยู่บริเวณนี้ใช่ไหมครับ เราก็อาจจะเก็งกำไรโดยการ รอซื้อที่เส้น200วันตรงนี้นะครับ ราคามันก็จะ sideway ลงมานะครับสำหรับตัวสิรินะครับ ตอนนี้ก็คือว่าท่านที่มีอยู่ไว้แล้วนะครับ ท่านต้องขายบริเวณนี้นะครับ ถ้าท่านไม่ขายบริเวณนี้ ราคาของมันจะค่อยๆ sideway down ลงมานะครับ ก็จะมาทำ new low ตรงนี้ใหม่นะครับ แล้วก็จะกลับไปทำ new high ตรงนี้ใหม่ ซึ่ง high มากกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าท่านจะรอไหวหรือเปล่าแค่นั้นเอง นี่ก็คือแนวโน้มของสิริทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือ เราก็นำมาอ่านให้เกมให้ท่านฟังนะครับ ส่วนท่านนักลงทุนท่านก็กรุณาพิจารณาดูนะครับ เพื่อความเข้าใจอันตรงกัน แล้วก็ทำกำไรได้อย่างง่ายดายนะครับฝากเอาไว้เท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าท่านชอบใจหรือถูกใจหรือยังไงก็กรุณากดแชร์ กดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับ ก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาโอนเงินเข้ามา ก็กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ ก็ เราก็จะบอกเหมือนคลิปที่ผ่านมานะครับ ก็ไปดูก่อนละกันนะครับ ว่าคลิปที่ผ่านมาตอนท้ายเราบอกว่ายังไง เราก็จะบอกไว้เช่นนั้นนะครับกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้พบกันคลิปหน้าคลิปถัดๆไป สวัสดีครับ